ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบห้า อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์ละหนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะ พี่ๆ ตลอดทั้งคลิปนี้องค์ละหนึ่งร้อยบาททุกรายการ ค่าจัดส่งน้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะ ไม่ว่าจะโอนเงินหรือเก็บปลายทางน้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะ อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบห้า ช่องทางการติดต่อของน้องสามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ มีทั้งโอนเงินและเก็บปลายทางนะคะพี่ๆ มีทั้งโอนเงินและเก็บปลายทางค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะ หนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทิมนั่งพานพร้อมกล่องนะคะ รายการที่หนึ่ง รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระเหรียญเหรียญพระหลวงปู่ทิมนะคะ นั่งพานนะคะ รายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งนะคะ พร้อมกล่องนะคะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ นั่งพานค่ะ รายการที่หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทค่ะ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานรายการที่หนึ่งนะคะ รายการนี้รายการที่หนึ่งค่ะ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งปะนั่งพานรายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองพร้อมกล่องเช่นกันค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ๆ รายการที่สองนะคะ หนึ่งร้อยบาท รายการนี้รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ รายการที่สองด้านหน้า รายการที่สองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สองปีสามหก รายการที่สองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรายการที่สอง รายการที่สองนะคะ หนึ่งร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการที่สาม รายการที่สามนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่สามเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดด้านหน้านะคะ รายการที่สาม รายการที่สามด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้รายการที่สามค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ รายการที่สี่เหรียญหลวงพ่อกันด้านหน้า รายการที่สี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง รายการที่ห้าด้านหน้า รายการที่ห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้านะคะ หนึ่งร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการที่หก รายการที่หกนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รายการที่หก รายการที่หกนะคะ รูปถ่ายด้านหน้า รายการที่หกด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ รายการที่เจ็ดด้านหน้า รายการที่เจ็ดด้านหลัง ปีหนึ่งเจ็ด รายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโก ต่อไปนะคะ รายการที่แปด รายการที่แปดเป็นพระกิ่งด้านหน้าค่ะ รายการที่แปด รายการที่แปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดนะคะ พระกิ่ง หนึ่งร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการที่เก้า รายการที่เก้านะคะ พระขุนแผนค่ะ รายการที่เก้าด้านหน้า รายการที่เก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่เก้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบ รายการที่สิบนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด รายการที่สิบด้านหน้า รายการที่สิบด้านหลัง รายการที่สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อปานค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อปานค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ สิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง สิบสองนะคะ พระผงสุพรรณรายการที่สิบสองด้านหน้า สิบสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสามค่ะ สิบสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน รายการที่สิบสาม ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ สิบสี่ เหรียญหล่อพ่อทา สิบสี่ ด้านหน้า สิบสี่ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้า สิบห้านะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ สิบห้า ด้านหน้าวัดบ้านแค สิบห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบหก สิบหกนะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษ รายการที่สิบหกด้านหน้า สิบหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบหกค่ะ รายการนี้รายการที่สิบหก เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระกิ่งค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดพระกิ่ง สิบเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พระกิ่งค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปด สิบแปด รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ สิบแปด ด้านหน้า สิบแปด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบแปดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะ สิบเก้า ด้านหน้า สิบเก้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเก้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบ ด้านหน้าค่ะ เป็นเหรียญเสมา ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ ยี่สิบ ด้านหน้า ยี่สิบ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเดิม ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้า ยี่สิบเอ็ด ด้านหลัง ยี่สิบเอ็ด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟ้านาจาโรค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง ด้านหน้า ยี่สิบสอง เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ยี่สิบสอง นะคะ ด้านหน้า ยี่สิบสอง ด้านหลัง ปีสองห้าศูนย์เจ็ด รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม ยี่สิบสาม เหรียญหลวงพ่อเดิมด้านหน้า ยี่สิบสาม ด้านหลังวัดหนองโพ ยี่สิบสาม ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะคะ พระปุหนัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ พระปุหนังนะคะ ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่ ด้านหน้า ยี่สิบสี่ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้า ด้านหน้านะคะ ยี่สิบห้า ด้านหน้า ยี่สิบห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียว ยี่สิบหก ด้านหน้า ยี่สิบหก ด้านหลัง ปีสองห้าหนึ่งสาม ยี่สิบหก ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านเขียว ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เหรียญหลวงปู่ทวด ยี่สิบเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรค่ะ ยี่สิบแปด ด้านหน้า ยี่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด รายการที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ด้านหน้านะคะ ยี่สิบเก้า เหรียญหลวงพ่อทบ ยี่สิบเก้า ด้านหน้า ยี่สิบเก้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ปีสองห้าหนึ่งเก้า รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ สามสิบ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ สามสิบ ด้านหน้า สามสิบ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สามสิบ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุน ต่อไปนะคะ รายการที่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่ออี สามสิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่ออีด้านหน้า สามสิบเอ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง สามสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการที่ สามสิบสอง ปีหนึ่งเจ็ด สามสอง ด้านหลัง สามสิบสอง ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ สามสิบสอง นะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ต่อไปรายการที่ สามสิบสาม สามสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวด้านหน้า สามสาม ด้านหลัง สามสิบสาม ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ สามสิบสาม ค่ะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ สามสี่ นะคะ เหรียญหลวงปู่ศรี รายการนี้รายการที่ สามสิบสี่ เหรียญหลวงปู่ศรีค่ะ ด้านหน้า สามสี่ ด้านหลัง ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด รายการนี้รายการที่ สามสิบสี่ ค่ะ ต่อไปรายการที่ สามสิบห้า สามห้า พระสมเด็จด้านหน้า รายการนี้รายการที่ สามสิบห้า สามห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สามสิบห้า พระสมเด็จ ต่อไปรายการที่ สามสิบหก สามหก เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด สามสิบหก เหรียญหลวงปู่ทวดด้านหน้า สามหก ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สามสิบหก ต่อไปนะคะ รายการที่ สามสิบเจ็ด สามเจ็ด เป็นเหรียญรอห้าค่ะ รายการนี้รายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เหรียญรอห้านะคะ หนึ่งร้อยบาท รายการที่ สามสิบเจ็ด สามเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สามสิบแปด สามแปด เป็นพระสมเด็จ สามสิบแปด เป็นพระสมเด็จด้านหน้า สามแปด ด้านหลัง สามแปด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ สามสิบแปด นะคะ พระสมเด็จ ต่อไปรายการที่ สามสิบเก้า ค่ะ สามเก้า หลวงปู่ทวดด้านหน้า สามเก้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สามสิบเก้า นะคะ หลวงปู่ทวด รายการนี้รายการที่ สามสิบเก้า หลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบ สี่สิบด้านหน้าค่ะ สี่สิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบนะคะ รายการนี้รายการที่สี่สิบค่ะ เป็นเหรียญชฎานะคะ รายการที่สี่สิบ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญชฎาเช่นกันนะคะ สี่สิบเอ็ด ด้านหน้า สี่สิบเอ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสอง สี่สอง เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตค่ะ สี่สิบสอง ด้านหน้า สี่สอง ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบสอง พระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ รายการนี้รายการที่สี่สิบสอง ต่อไปรายการที่สี่สิบสามค่ะ สี่สิบสาม นะคะ เป็นเครื่องรางนะคะ สี่สิบสาม นะคะ เป็นเครื่องรางมหาเสน่ห์นะคะ สี่สิบสาม นะคะ ด้านหน้า แม่เป๋อมหาเสน่ห์นะคะ เครื่องรางมหาเสน่ห์นะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่สี่สิบสามนะคะ สี่สาม ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบสามค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ เป็นพระปิดตาค่ะ สี่สิบสี่ ด้านหน้า สี่สี่ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้า สี่ห้านะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ สี่สิบห้า ด้านหน้า รายการนี้รายการที่สี่สิบห้าค่ะ ด้านหน้า สี่ห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบห้า สี่ห้า ด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบหก สี่หก ด้านหน้าค่ะ สี่หก ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบหกค่ะ สี่สิบหก เหรียญโลเหรียญโบราณหลวงพ่อกล่อมนะคะ สี่สิบหก เหรียญโบราณหลวงพ่อกล่อม รายการนี้รายการที่สี่สิบหก ด้านหน้า สี่หก ด้านหลัง สี่หก ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ด สี่เจ็ด นะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ สี่สิบเจ็ด ด้านหน้า สี่เจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่ทวด ต่อไปรายการที่สี่สิบแปด สี่แปด ชินราชใบเสมาค่ะ สี่สิบแปด ด้านหน้า สี่แปด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบแปด ชินราชใบเสมา ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเก้าค่ะ สี่เก้า พระปิดตาด้านหน้า สี่เก้า ด้านหลัง สี่เก้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบเก้านะคะ พระปิดตา ต่อไปรายการที่ห้าสิบ ห้าสิบนะคะ เป็นกะลาแกะพระราหูนะคะ รายการที่ห้าสิบ ห้าสิบเป็นกะลาแกะพระราหูนะคะ รายการที่ห้าสิบค่ะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นกะลาแกะพระราหูนะคะ รายการที่ห้าสิบ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดหลวงปู่ทวดเม็ดแตงค่ะ ห้าสิบเอ็ดด้านหน้า รายการนี้รายการที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบสอง ห้าสองนะคะ เป็นพระสมเด็จ รายการที่ห้าสิบสองเป็นพระสมเด็จด้านหน้า ห้าสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสองนะคะ พระสมเด็จค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบสาม ห้าสามนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม ห้าสิบสามด้านหน้า ห้าสามด้านหลัง ห้าสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ ห้าสี่หลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะคะ ห้าสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นตะกรุด ห้าสิบห้านะคะ ด้านหน้า ห้าสิบห้าด้านหลังนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบห้าค่ะ หนึ่งร้อยบาททุกรายการ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบหก ห้าหกนะคะ พระซุ้มกอค่ะ ห้าสิบหกด้านหน้า ห้าหกด้านหลัง ห้าหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบหกค่ะ พระซุ้มกอ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ด ห้าเจ็ดด้านหน้าค่ะ พระกิ่ง ห้าเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ พระกิ่งค่ะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปด ห้าแปดนะคะ หลวงปู่ทวด ห้าสิบแปดด้านหน้า ห้าแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบแปด หลวงปู่ทวด ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้า ห้าเก้านะคะ พระเปิม ห้าเก้าพระเปิมด้านหน้า ห้าเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบ หกสิบปู่ทวดด้านหน้า หกสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดค่ะ หกสิบเอ็ดพระสมเด็จ หกสิบเอ็ดด้านหลัง หกสิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ พระสมเด็จ ต่อไปนะคะ รายการที่หกสิบสอง หกสองนะคะ เหรียญพ่อกัน หกสิบสองด้านหน้า หกสองด้านหลัง หกสิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบสองเหรียญหลวงพ่อกัน ต่อไปรายการที่หกสิบสามหลวงปู่ทวด หกสามด้านหน้า หกสิบสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสี่ หกสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ หกสิบสี่ด้านหน้า หกสี่ด้านหลัง หกสิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกสิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่ ต่อไปรายการที่หกสิบห้า หกห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะหกสิบห้าด้านหน้า รายการนี้รายการที่หกสิบห้านะคะ ปีสองห้าศูนย์สองรายการที่หกสิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่หกสิบหก หกสิบหกพับปิดตาค่ะหกสิบหกด้านหน้าหกสิบหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบหกนะคะพับปิดตา ต่อไปนะคะ รายการที่หกสิบเจ็ด หกเจ็ดปิดตาด้านหน้าหกเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบเจ็ดนะคะพับปิดตาค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่หกสิบแปด หกแปดด้านหน้าค่ะหกแปดด้านหน้าหกแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบแปดนะคะ รายการนี้รายการที่หกสิบแปดต่อไปรายการที่หกสิบเก้า หกเก้านะคะ เป็นกะลาแกะพระราหูค่ะหกสิบเก้าด้านหน้า รายการนี้รายการที่หกสิบเก้านะคะ เป็นพระราหูกะลาแกะค่ะ รายการที่หกสิบเก้านะคะหกเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกสิบเก้าต่อไปรายการที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะคะ ด้านหน้า ปู่ทวดค่ะ รายการที่เจ็ดสิบต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดพระนางพญาเจ็ดสิบเอ็ดพระนางพญาด้านหน้าเจ็ดสิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ พระนางพญานะคะหนึ่งร้อยบาททุกรายการ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสองนะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ค่ะเจ็ดสิบสองด้านหน้าเจ็ดสองด้านหลังเจ็ดสิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสองพระไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสามนะคะ เป็นรูปถ่ายค่ะเจ็ดสิบสามด้านหน้าเจ็ดสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสามนะคะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะ เจ็ดสามรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่เจ็ดสิบสามต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสี่เป็นพระสมเด็จค่ะเจ็ดสิบสี่ด้านหน้าเจ็ดสี่ด้านหลังเจ็ดสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ พระสมเด็จ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดห้านะคะ ด้านหน้าเจ็ดห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบห้าค่ะ รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบห้าต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหก เจ็ดหกหลวงปู่ทวดเจ็ดสิบหกหลวงปู่ทวดด้านหน้าเจ็ดหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบหกค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะคะ เป็นพระงบน้ำอ้อยนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดเป็นพระงบน้ำอ้อยค่ะ รายการที่เจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ดด้านหลัง ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดแปดนะคะ ด้านหน้า เจ็ดแปดรูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะ เจ็ดสิบแปดด้านหน้า เจ็ดแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบแปดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเก้า เจ็ดเก้าพระปิดตานะคะ ด้านหน้า เจ็ดเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเก้าค่ะ พระปิดตารายการที่เจ็ดสิบเก้า ต่อไปรายการที่แปดสิบ แปดสิบชินราชด้านหน้า แปดสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบ ต่อไปรายการที่แปดสิบเอ็ดค่ะ แปดสิบเอ็ดพระสมเด็จ แปดสิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบเอ็ดพระสมเด็จนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสอง แปดสองพระปิดตาด้านหน้า แปดสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบสองพระปิดตาค่ะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสาม แปดสามนะคะ เป็นกะลาแกะนะคะ พระราหู รายการที่แปดสิบสามนะคะ รายการนี้รายการที่แปดสิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสี่ แปดสี่เป็นปิดตานะคะ รายการที่แปดสิบสี่พระปิดตาค่ะ แปดสี่ด้านหลัง แปดสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบสี่พระปิดตา ต่อไปรายการที่แปดสิบห้า แปดห้าพระซุ้มกอด้านหน้า รายการนี้รายการที่แปดสิบห้าพระซุ้มกอค่ะ แปดห้าด้านหลัง แปดห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดสิบห้าพระซุ้มกอนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบหกรายการสุดท้าย แปดสิบหกรายการสุดท้ายเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ แปดสิบหกรายการสุดท้ายเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ แปดสิบหกรายการสุดท้าย ของ อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ องค์ละหนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ๆองค์ละหนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ อี พี นี้นะ อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ค่า ค่าจัดส่งนะคะ ไม่ว่าจะโอนเงินหรือเก็บปลายทางนะคะ น้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะ แต่ถ้าหากพี่ๆท่านใดปิดพระครบยอด หนึ่งพัน บาทขึ้นไปแม่ค้าจัดส่งให้ฟรีได้ค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องสามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ